ค่ะวาเลนไทน์นี้อยากให้แสดงความรักต่อกันบอกรักกันแบบไม่มีคำว่ารัก
ครับ ถ้าคุณตื่นสาย ผมจะเป็นนาฬิกาปลุกให้เอง
เอ่อตั้งใจนะ อ้าวก็เป็นห่วงไงครับตั้งใจนะ สู้ๆนี่
และถ้าให้ create ของขวัญหนึ่งชิ้นสำหรับคนรัก
ครับ
เอออยาก create อะไรอยากให้อะไรคนรักเรา
ครับ
ชิ้นเดียวในโลกอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเค โอ้ยชิ้นเดียวในโลกนี่ยากนะ
อยากทำน้ำหอมกลิ่นตัวเองแล้วกัน กลิ่นที่เป็นตัวเองแบบเวลาที่เขาได้กลิ่นจะได้นึกถึงเรา
งั้นคงจะเป็น นาฬิกาแบบ ห้อยครับแบบแบบแบบเขาเรียกว่านาฬิกาอะไรเออล็อกเก็ตแล้วก็เป็นแบบมีรูปอะไรอย่างงี้
ล็อกเก็ตเหรอ เวลาคิดถึงก็จะได้เปิด
เผื่อแบบ เปิดไม่ไม่ใช่เวลาคิดถึงดูในดูเวลาก็เห็นหน้าเลยอ่า
เฮ้ยเอ้ย
เป็นรูปใครเป็นรูปใคร
ก็เออรูปเราไง
อ่าโอเคอ่ะ
ครับ
บอกรักแฟนๆวันวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
ครับก็วาเลนไทน์ปีนี้นะครับขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความรักที่ดีนะครับ
ครับก็ขอให้เป็นวาเลนไทน์ที่ดีที่สุดของทุกๆคนเลยและทุกๆปีต่อไปครับผม